เคยลองคิดกันเล่น ๆ ไหมครับว่าอีกแค่หนึ่งศตวรรษข้างหน้านี้ อาจจะเปลี่ยนแปลงพวกเราเหล่ามนุษยชาติได้มากกว่าประวัติศาสตร์ หมื่น ปีที่ผ่านมาทั้งหมดรวมกันซะอีก วันนี้เราจะมาลองวาดภาพอนาคตกันดูครับ ว่าโลกในปี สองพันยี่สิบห้า จะเป็นยังไง โลกที่อนาคตยังรอให้เราเป็นคนเลือก คำถามที่น่าคิดก็คือ แล้วโลกของเราในอีก ร้อย ปีข้างหน้าล่ะครับ จะมีหน้าตาเป็นยังไง เราจะยังใช้ชีวิตอยู่บนดาวเคราะห์ใบเดิมที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่หรือเปล่า หรือว่าตอนนั้นเราอาจจะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่เดินทางข้ามดวงดาวไปแล้วก็ได้ คือถ้าเรามองดูโลกในตอนนี้เนี่ย มันเหมือนกับว่าเรากำลังยืนอยู่บนทางสองแพร่งเลยนะครับ ด้านหนึ่งเนี่ยเราเจอปัญหาใหญ่ ๆ เต็มไปหมดเลย ทั้งเรื่องสภาพอากาศที่มันแปรปรวนแบบสุดขั้ว ปัญหาความเหลื่อมล้ำที่มันก็ยังแก้ไม่ตก แต่ในขณะเดียวกัน อีกด้านหนึ่งโอ้โห เทคโนโลยีของเรานี่ก้าวกระโดดไปไกลแบบไม่เคยมีมาก่อนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ ที่ฉลาดขึ้นทุกวัน หรือแม้กระทั่งหุ่นยนต์ที่ช่วยผ่าตัดได้แม่นยำกว่ามือมนุษย์ซะอีก ไอความขัดแย้งที่ว่ามานี่แหละครับ มันกำลังบีบให้โลกของเราต้องเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แบบที่เลี่ยงไม่ได้เลย แล้วปัจจัยหลักๆเลยนะ ก็มาจากเรื่องจำนวนประชากรโลกกับสภาพอากาศที่โหโห มันกำลังจะเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยล่ะครับ เขาคาดการณ์กันว่านะครับประชากรโลกจะพุ่งไปแตะที่ระดับ หมื่นสองพัน ล้านคน ลองนึกภาพตามดูสิคะเพราะมันจะสร้างแรงกดดันมหาศาลขนาดไหน ทั้งกับทรัพยากรที่เรามี แล้วก็พื้นที่อยู่อาศัยที่มันก็มีจำกัดอยู่แล้วด้วย แล้วพอพื้นดินมันไม่พอใช้ จะทำยังไงล่ะครับคำตอบก็คือ เราก็ต้องสร้างเมืองขึ้นไปบนฟ้านะสิครับ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ มหานครแนวตั้ง หรือที่เขาเรียกกันว่า vertical mega cities ที่มีตึกสูงปรี๊ดกว่า แปดร้อย ชั้น แล้วตึกพวกนี้มันไม่ได้ตั้งอยู่โดดๆนะครับ มันเชื่อมถึงกันหมดด้วยทางเดินลอยฟ้า มีลิฟต์ความเร็วสูงวิ่งไปมา โอ้โห มันเหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟลี่เลย แต่ในขณะที่เราสร้างตึกสูงขึ้นไปบนฟ้าเนี่ยนะครับ พื้นดินข้างล่าง โดยเฉพาะในแถบเขตร้อน อุณหภูมิอาจจะร้อนระอุไปถึง หกสิบ องศาเซลเซียส ร้อนขนาดที่ว่ามนุษย์เราอยู่ไม่ได้แล้วครับ แล้วพออยู่ไม่ได้ มันก็จะนำไปสู่การอพยพครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติเลยนะ ผู้คนเป็นล้านๆคนเลยนะครับ จะต้องทิ้งบ้านเกิดเพื่อหนีตาย มุ่งหน้าไปยังขั้วโลก โอเค แล้วเรื่องปากท้องล่ะ เราจะกินอะไรกัน อ่ะ นี่อาจจะเป็นเมนูอาหารในอนาคตครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อที่เพาะขึ้นมาในห้องแลบ โปรตีนสังเคราะห์ หรือล้ำไปกว่านั้นอีก คือมื้ออาหารที่ออกมาจากเครื่องพิมพ์สามมิติเลย ที่มันเจ๋งคือมันสามารถออกแบบสารอาหารให้เหมาะกับร่างกายของแต่ละคนได้แบบเป๊ะๆเลยครับ ทีนี้เพื่อที่จะรับมือกับโลกที่มันเปลี่ยนไปแบบสุดขั้วขนาดนี้ได้เนี่ยนะคะ มันไม่ใช่แค่สิ่งแวดล้อมภายนอกแล้วที่เปลี่ยนไป แต่เทคโนโลยีกำลังจะเข้ามาเปลี่ยนตัวตนของความเป็นมนุษย์ แบบถอนรากถอนโคนเลย ซึ่งหลักๆ แล้วเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อยู่ สี่ อย่างด้วยกันครับ สี่ อย่างที่ว่าก็คือ หนึ่ง. การเชื่อมต่อสมองเข้ากับอินเทอร์เน็ตโดยตรง สอง. รถยนต์บินได้ สาม. หุ่นยนต์ผู้ช่วยส่วนตัว และ สี่. พลังงานฟิวชั่นที่แทบจะไม่มีวันหมดครับ ไอพลังงานฟิวชั่นนี้มันก็คือการสร้างดวงอาทิตย์จำลองขึ้นมาบนโลกเลยนะ เพื่อผลิตพลังงานสะอาดแบบมหาศาล เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันทีละอย่างดีกว่าครับ เอาละครับ มาเริ่มที่อย่างแรก ลองหลับตาแล้วนึกภาพตามกันดูนะว่า ถ้าเกิดเราสามารถเชื่อมสมองของเราเข้ากับอินเทอร์เน็ตได้โดยตรงเลย มันจะเกิดอะไรขึ้น แค่เราคิดอยากจะรู้อะไร ข้อมูลก็เข้ามาในหัวปั๊บ อยากจะเรียนรู้ทักษะใหม่ๆหรอ ก็แค่ดาวน์โหลดเข้าสมอง เหมือนเราอัปเดตแอปในมือถือเลยครับ หรือแม้กระทั่งคุยกับคนอื่นผ่านความคิดไม่ต้องพูดออกมา นี่แหละครับ คือยุคที่หลายคนเรียกว่ามนุษย์เวอร์ชั่น สองจุดศูนย์ และพอเทคโนโลยีทั้งหมดที่ว่ามานี้ มันกลายเป็นเรื่องจริงขึ้นมา ชีวิตประจำวันของเราล่ะครับ มันจะเปลี่ยนไปขนาดไหน ตั้งแต่เรื่องการทำงาน ความรัก ไปจนถึงความหมายของการมีชีวิตอยู่เลยทีเดียว ลองนึกถึงชีวิตประจำวันดูนะครับ เราอาจจะทำงานกันแค่วันละ สองถึงสาม ชั่วโมงก็พอแล้ว เพราะเราจะมี เอ ไอ เป็นเหมือนผู้ช่วยส่วนตัวอัจฉริยะ คอยจัดการเรื่องยากๆให้หมด เรื่องความสัมพันธ์ การคบหากับสิ่งมีชีวิตเสมือนจริงหรือ virtual being อาจจะกลายเป็นเรื่องธรรมดามากๆเลยก็ได้ ส่วนการเรียนรู้ก็จะไม่ได้นั่งในห้องเรียนแล้ว แต่จะเรียนผ่านโลกจำลองที่ให้เราได้ลงมือทำจริง และที่สำคัญที่สุดด้วยการแพทย์ที่ก้าวล้ำไปไกล อายุขัยเฉลี่ยของมนุษย์เราอาจจะเพิ่มขึ้นไปถึง ร้อยสิบถึงร้อยสามสิบ ปีเลยนะครับ และนี่แหละครับคือจุดที่สำคัญที่สุดของเรื่องราวทั้งหมด เทคโนโลยีที่แสนจะวิเศษเหล่านี้ มันกำลังนำพามนุษยชาติมาสู่ทางแยกครั้งประวัติศาสตร์เลยนะคะ ซึ่งปลายทางของสองเส้นทางนี้เป็นอนาคตที่แตกต่างกันแบบราวฟ้ากับเหวเลย ทางหนึ่งคือโลกในอุดมคติ หรือที่เรียกว่ายูโทเปีย แต่อีกทางก็คือโลกที่ล่มสลาย หรือดิสโทเปียครับ ก็อย่างที่เขาว่ากันล่ะครับ ว่าเทคโนโลยีมันก็เหมือนดาบสองคม อยู่ในมือคนดีก็ใช้สร้างสรรค์ แต่ถ้าอยู่ในมือคนไม่ดี มันก็ใช้ทำลายล้างได้เหมือนกัน ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่า เราจะเลือกใช้มันยังไง ลองมาดูด้านมืดกันก่อน อนาคตแบบดิสโทเปียมันอาจจะเป็นภาพของเมืองใหญ่ ๆ หลายเมือง จมอยู่ใต้น้ำ ข้อมูลส่วนตัวของเราทุกคน กลายเป็นอาวุธที่ถูกเอามาใช้โจมตีกันได้ง่าย ๆ และที่น่ากลัวที่สุดคือ สงครามที่ไม่ได้สู้กันด้วยมนุษย์อีกต่อไป แต่ควบคุมโดยฝูงโดรนอัตโนมัติ กับ เอ ไอ ที่มันตัดสินใจเองได้ในเสี้ยววินาที โดยที่ไม่มีใครจะไปหยุดมันทัน แต่แต่ถ้าเราฉลาดพอที่จะเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีต แล้วก็เลือกใช้เทคโนโลยีเหล่านี้อย่างมีสติปัญญานะครับ อนาคตที่รอเราอยู่ข้างหน้าเนี่ย มันอาจจะงดงามเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ในตอนนี้เลยก็ได้ ลองนึกถึงโลกที่เรามีพลังงานสะอาดใช้กันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์จากเตาปฏิกรณ์ฟิวชั่นที่เราพูดถึงกันไป ลองนึกถึงโลกที่พื้นที่ป่าทั่วโลกได้รับการฟื้นฟูจนกลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง โรคร้ายอย่างมะเร็งถูกกำจัดจนหมดสิ้นไป โลกที่ไม่มีใครต้องอดอยากอีกต่อไป และมนุษยชาติก็ได้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่เดินทางข้ามดวงดาวได้สำเร็จ นี่ไม่ใช่ความฝันนะครับ แต่มันคือภาพของอนาคตที่งดงาม ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้จริง ๆ แต่ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ อนาคตทั้งสองแบบ ไม่ว่าจะเป็นยูโทเปียหรือดิสโทเปีย มันยังไม่ได้ถูกเขียนขึ้นมา และเส้นทางที่เราจะเดินไป มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของพวกเรา ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเลยครับ เพราะฉะนั้นคำถามสำคัญที่สุด มันอาจจะไม่ใช่ว่าอนาคตจะเป็นแบบไหน แต่เป็นเราจะเลือกให้อนาคตเป็นแบบไหนต่างหาก ท้ายที่สุดแล้วนะครับ อนาคตมันไม่ได้ถูกกำหนดด้วยเทคโนโลยีหรอก แต่มันถูกกำหนดด้วยทางเลือกของเราทุกคน โลกในปี สองพันยี่สิบห้า จะมีหน้าตาเป็นอย่างไร คำตอบมันไม่ได้รอเราอยู่ในวันพรุ่งนี้หรอกครับ แต่มันอยู่ในการตัดสินใจของพวกเราในวันนี้